เปิดม่านการแสดงส่งความสุขให้แฟนๆได้พิสูจน์ความน่ารักกันไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับละครเวทีฟีลกู๊ดแฟนฉันเดอะมิวสิคัลรอบพรีวิวในค่ำคืนวันที่ สาม พฤศจิกายน ที่ผ่านณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ที่นำเอาภาพยนตร์สุดโด่งดังอย่างแฟนฉันมาสร้างเป็นละครเวทีรูปแบบมิวสิคัลครั้งแรกกำกับการแสดงโดยสันติต่อวิวัฒน์และอำนวยการผลิตโดยถกลเกียรติวีรวรรณทันทีที่เปิดม่านการแสดงฉากต่างๆก็พาเราย้อนยุคไปอยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ เล่าเรื่องราวของเจี๊ยบตัวละครสำคัญของเรื่องหลังจากที่เขาต้องแยกย้ายจากกับน้อยหน่ารักครั้งแรกของเขาในวัยเด็กไปแบบไม่ทันได้ขอโทษหลังจากที่ตนเองเคยไปตัดหนังยางทำให้น้อยหน่าเสียใจตลอดระยะเวลาการแสดงรวมกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบไม่มีพักเบรกผู้ชมจะได้พบกับฉากสวยดีไซน์แปลกตาเป็นแนวการ์ตูนชวนให้เพลิดเพลินย้อนไปนึกถึงวัยเด็กประกอบกับภาพบรรยากาศบ้านเมืองในยุคเก่าบวกกับบทเพลงดังสุดไพเราะในอดีตที่ทุกคนคุ้นเคยที่มาครบทุกอารมณ์ตั้งแต่เพลงสนุกหรือเพลงเศร้าเคล้าน้ำตาตั้งแต่ยุค แปดสิบ จนถึงยุค เก้าสิบ อาทิเพลงรักครั้งแรก จุลภาคใจเธอใจฉันรักคือฝันไป คนรู้ใจ คอนเสิร์ตคนจนกระบี่ไร้เทียมทานจุลภาคหัวใจขอมาและอื่นๆก็ช่วยปลุกความทรงจำดีๆในวันเก่าให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งส่วนฉากประทับใจที่คนดูเคยได้เห็นในหนังก็มีให้ได้ชมแต่จะเกิดขึ้นบนเวทีนี้ในรูปแบบไหน จะน่ารักประทับใจแค่ไหน ต้องมาชมด้วยตาตัวเองส่วนฝีไม้ลายมือของเหล่านักแสดงนำอย่างไอพาริสผู้รับบทเจี๊ยบตอนโตก็โชว์ศักยภาพทั้งการร้องการแสดงได้ดีเยี่ยมแถมมีเสน่ห์เหลือล้นพิสูจน์บททดสอบละครเวทีครั้งแรกของเจ้าตัวไปได้แบบผ่านฉลุยส่วนเจี๊ยบตอนเด็กที่รับบทโดยน้องไข่ตุ๋นยานนรินทร์ศิลปินหนุ่มน้อยที่มากับพลังเสียงร้องขั้นเทพก็จูงมือมากับน้องอิงอิงโรอิงดาวผู้รับบทน้อยหน่าที่ทั้งคู่ต่างก็โชว์เสียงร้องก้องกังวานครวญเพลงซึ้งในอดีตได้เพราะจับใจสร้างความอิ่มเอมเรียกเสียงปรบมือจากคนดูสนั่นโรงละครนอกจากนี้ยังมีเอิญเอิญฟาติมาบูมสหรัฐศิลปินจากเวทีเดอะสตาร์ไอดอลก็สวมบทบาทตัวละครได้อย่างดีแถมตอนโชว์โซโล่เพลงเดี่ยวก็ทำได้อย่างซาบซึ้งประทับใจ ส่วนศิลปินคนพิเศษแอมเสาวลักษณ์ก็เรียกเสียงกรี๊ดและตรึงผู้ชมให้สนุกสนานและอินไปกับทุกบทเพลงที่เจ้าตัวออกมาโชว์ได้ทุกฉากทุกตอน นอกจากนี้ยังมีเหล่านักแสดงคนสำคัญที่ต้องยกนิ้วชื่นชม คือ แก๊งนักแสดงเด็กที่นำทีมโดยน้องสุขใจเข็มกลัดผู้รับบท แจ็ค งานนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น ของพ่อเต๋าสมชาย จริงๆ เพราะสวมวิญญาณเป็นหัวโจกจอมซ่าประจำแก๊งได้ฮาสุดๆ ส่วนแก๊งนักแสดงเด็กจอมป่วนที่มารับบทเป็นเหล่าผองเพื่อนของเจี๊ยบ และน้อยหน่าอาทิน้องผู้กัน สริตน้องพร้อมณติวิทย์ น้องบีเอ็มพดนัย น้องภูมิศรีนฤพัฒน์ น้องชาดำปุญญพัฒน์ น้องฟ้าโปรดสุรสิทธิ์ปานอ่อน น้องเชอนิชการ น้องลิยาอลิยา น้องสีน้ำชนลพิน น้องแก้วตาจินนิตาและน้องเทียเตอร์พิชยธิดา ก็สร้างสีสันให้คนดูได้ยิ้มได้หัวเราะกันจนเมื่อยแก้ม เพราะน้องๆหนูๆต่างช่วยกันร้องเล่น เต้นโชว์ได้อย่างยอดเยี่ยมน่ารักน่าเอ็นดูทำเอาหลายคนถึงกับหัวเราะจนน้ำตาไหล ใจฟูไปกับเสน่ห์ความน่ารักและความสามารถของเด็กๆในทีมนี้ทุกคนงานนี้ขอแนะนำเลยว่าแฟนฉัน เดอะมิวสิคัล เป็นละครเวทีที่อยากชวนให้ทุกคนมาชม เพราะนอกจากจะคุ้มค่าด้วยงานโปรดักชั่นตระการตาสมชื่อยี่ห้อซีเนริโอแล้ว มิวสิคัลเรื่องนี้จะช่วยเปิดกล่องความทรงจำในวันวานของผู้ชมให้ได้ยิ้มกันอย่างมีความสุข ช่วยฮีลใจให้ปลายปีนี้ของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสุขแน่นอน ว่าแล้วก็ จูงมือคนที่เรารักไปดูแฟนฉันเดอะมิวสิคัลกันเถอะ ละครเวทีฟีลกู๊ดแฟนฉันเดอะมิวสิคัลเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ หกถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เปิดให้จองบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สามารถติดตามข่าวสารละครเวที แฟนฉันเดอะมิวสิคัลได้ที่ เอฟ บี ซีนาริโอแอนราชาดาลัยหรือ ไลน์ โอ อาร์ แอท ราชาดาลัย